นี่ครับผมมาเบิ่งน้ำท่วมโอ้โหนะ ครับ นี่มันกอหน่อไม้ที่ผมเคยหา ทุกคลิปที่ลงไปผมก็ลงเนี่ย อันนี้มันเป็น
สวัสดีครับผม ข้างหลังพี่น้องน้ำแห้งแล้วครับ มาอัปเดตให้เบิ่งครับผม หลังจากผ่านไป5วัน ครับ หลังจากคลิปที่ผมมาถ่าย น้ำท่วม ตอนนี้น้ำแห้งแล้วครับผม มาหาหน่อไม้ครับบัดแค่นี้น้ำแห้งบ่ได้ครับผม ลุย กอหน่อไม้กันเลยครับว่าสิหมานส่ำใดมื้อนี้หลังจากน้ำแห้งแล้วครับข้างหลัง น้ำแห้งแล้ว นี่นะครับผม จากแต่ก่อนน้ำท่วมนี่ครับน้ำหลายๆตอนนะนี่ครับแห้งแล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศน้ำแห้งแล้วครับผม ทุ่งนาไร่นากับน้ำลดลงแล้วครับ ดูครับกอหน่อไม้เป้าหมายเฮาที่ผมสิไปครับ พูดแล้วครับผม ตอนนี้น้ำแห้งแล้วครับ นะครับเป้าหมายที่ผมสิไปทางหมดแล้วครับผม นี่ก็น้ำแห้งแล้วนี่ครับ ตอนนี้ต้องเต็มอยู่ครับน้ำตอนนี้แห้งแล้วครับผม ไปครับ นี่ครับทางลง ที่สิไปหาหน่อไม้ครับผม ตอนนั้นน้ำยังเต็มอยู่ครับครับน้ำขึ้นมาตอนนี้ก็น้ำลดลงแล้วครับผม ครับผม ครับรถจอด นี่ตอนนั้นน้ำยังเต็มอยู่ครับฟังนี่สายมือ ตอนนี้ลดลงแล้วครับ หามือพี่น้อง ผ่านไปหามือลดลงแล้วครับ นี่ครับตอนนั้นก็ยังเต็มอยู่ฟังนี่ เป้าหมายเฮาสิไปพู้นครับผม พู้นครับเป้าหมายเฮาพู้นละครับทางพู้นครับย่างไปพู้นครับเกาะหน่อไม้ทางพู้นละครับ เอาครับ เอาเสียมครับผมโอเคครับผมไปลุ้นกันครับผมพี่น้องครับ เป็นกำลังใจครับมายามแลงครับมายามแลง ตอนนี้ก็4-5 โมงแล้วครับ ไปครับ โอ้ นี่ดีครับพี่น้องเบิ้งแหละครับย่างมานี่ บ่ผิดหวังอีหลีครับผม นี่ครับเบิ้ง หลังจากน้ำลดครับ หลังจากน้ำลดครับผม ว้าย เบิ้งครับผมเบิ้งพี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่ครับ ข้างเทิงก็มีพี่น้องเบิ้ง กอนี่ โอ้โหข้างในผมก็มีครับผมเบิ้งพี่น้องครับ เดี๋ยวพ่อนำโชคถ่ายให้เบิ้งก็เด้อครับโอ้ เสียมเสียบไว้ก่อนแล้วครับเอ้ยเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งตั้งอยู่แม่พี่น้องย่างเข้ามากะ เดี๋ยวเฮาย่างมาเบิ้งทางพี่ครับ มีบ่โอ้นี่ครับนอนหนึ่ง นี่นอนหนึ่งครับผมนี่ เนี่ยนอนหนึ่ง ครับแต่มันกระบางกวก็พอหาได้อยู่ครับนี่ เนี่ยมึงโกมึงนอนนี่ก่อนครับ โอ้ เนี่ยเพิ่งนอนนี่ก่อนพี่น้อง นี่ครับผม โอ้นอนนี่ยังยาวแล้วเบิ้งดู ครับ เนี่ย เบิ้งห้อยน้ำท่วมครับผมเบิ้งห้อยมันเป็นขี้ตมขี้เลนครับ เบิ้ง นี่ครับ มันเป็นเลน ท่วมขึ้นมา นี่น้ำท่วมหมดเลยครับแถวเนี้ย บรีรอครับ น้ำลดก็มาเลย เบิ้งครับ ต่างเลยพี่น้อง หน่อแหลกเข้าครับ ไป สุดยอด นี่ครับหน่อที่สองพี่น้อง ครับ นอนยาวครับหักเลย นอยาว โอ้ของเทิงก็มีครับพี่น้อง โอ้ สูงๆพี่น้อง สามสองโลสามโลครับ นอยาวมัน น้ำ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  หักเลยครับนอนนี่ โอ้โหครับนอนแห้งยาวๆเลยนอนนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนอนนี่ครับผม โอ้ดอก นอนนี่ต้องซับเอาครับนอนนี่ สีของหน่อไม้อาจจะเป็นมนๆมองๆนะครับน้ำท่วมเพิ่น ครับผม ครับ ต่างอยู่เลยผมเกือบเดียวไม่เห็นครับนอนนี่พี่น้อง ดินมันปกอู้เบิ้งพี่น้องเอ้ย เบิ้งนอนนี่แห้งคักครับเบิ้งครับพี่น้อง เบิ้ง วานบ่แม่นหน่อไม้ครับเบิ้ง เบิ้งตั้งอยู่กลางอยู่แล้วครับเบิ้ง ตั้งอยู่หมองทางยางแล้วผมครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งชัดๆครับเบิ้งหุ่นไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปครับผม นะครับ เบิ้งพี่น้องเอ้ย หน่อบักยางยาวเลยครับ ก็เลยครับนอน ตามสภาพครับพี่น้องมื้อนี้ ตามสภาพ ตามสภาพ สภาพ ครับ ก็สิพอได้อยู่แล้วผมว่า หลังจากน้ำลดลงแล้วก็ได้ ยามแลงครับ ไม่ยามแลง เบิ่งก่อนนะครับ ก่อข้างหน้าเฮาไปครับผม โอ้ ข้างในครับ ครับผม เอาหนึ่ง เปิดแฟลช เปิดแฟลชส่องครับ มืดครับหน่อนี่ อยู่หม่องมืด ดูครับ หน่อหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ตั้งนี่ เปิดแฟลชส่องเอาเด้ครับผม โอ้ นี่ครับหน่อหนึ่ง เกือบผมบ่เห็น โอ้ น้ำเกาะ นี่ครับผมพี่น้องมา นี่ครับหน่อหนึ่ง นี่เห็นไหมครับพี่น้อง ยาวๆ นะครับผม นี่ นี่ครับ นี่ กล้องสั่นนะครับพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ กล้องสั่นครับผม โอ้ หน่อต่ำๆ ก็มีอยู่ครับผม นี่ หน่อนี่ ต่ำๆ หน่อเนี่ยออกทรงยาวครับเนาะ ครับผม ผลงานครับ น้ำยังบ่แห้งคักอยู่ครับผม น้ำก็ยังขังยังหยังอยู่ ไปหายังบ่ค่อยได้ครับ พอแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ บางกอน้ำก็ยังท่วมอยู่ครับ อันกอที่สิไปหาก็ไปหาบ่ได้ น้ำขังอยู่ ข้ามไปบ่ได้ครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนละครับผม ผลงานเราก็โอเคครับมื้อนี้ มาอัปเดตสถานการณ์ว่าน้ำมันลดลงส่ำใดครับผม สิหาหน่อไม้ได้ส่ำใดนะครับผม งานโอเคครับมื้อนี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม กดไลค์กดแชร์ ใครยังบ่กดติดตามก็กดติดตามนะครับเด้อ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม วิถีบ้านๆ ของบ้านนำโชคครับ แล้ววันนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม น้ำมา ปลากินหมดครับผม น้ำลด ผมสิมาหาหน่อไม้ เอาไว้แค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆ ครับผม ขอบคุณครับ